สวัสดีจ้าพ้อกับช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า มามาจ้ามื้อนี้ฝ้ายสิพามาเฮ็ดปลาทูมันจ้าปลาทูมันหรือว่าปลาทูหอมจ้าหรือว่าสิเอิ้นว่าปลาทูเค็มก็ได้จ้าแต่ว่าเค็มบ่หลายเนาะจ้า สำหรับสูตรนี้เด้อจ้าสามารถเฮ็ดกินในเรือนได้อยู่กับ สามารถเฮ็ดขายสร้างรายได้ได้จ้าอันดับแรกเฮาได้ปลามานะจ้า ทำการล้างจ้าล้างดีๆเลยจ้าประมาณ 3-4 น้ำจ้าจกล้างเข้าไปอยู่ในเหงือกปลาจั่งซี้จ้า เหงือกมันเนี่ยล้างดีๆจ้าจกล้างเข้าไปเอาเกลือ ล้างน้ำเกลือเนาะจ้าถ้าเฮ็ดปลาทูเด้อจ้าถ้าสิเฮ็ดปลาทูนึ่งเด้อจ้าให้เฮา เอาเหงือกนี่จ้าออกจ้า บัดเฮาทำการล้างเสร็จเรียบร้อยประมาณ 3-4 น้ำจ้าล้างจนเสร็จเรียบร้อยว่าสะอาดบ่เหม็นคาวบ่อิหยังจ้ามาจ้าบัดนี้เฮามาปรุงน้ำปลากันจ้า บัดนี้เฮามาทำการเตรียมน้ำเด้อจ้าน้ำนี่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องน้ำบ่เย็นบ่หยังน้ำในโอ่งเฮาธรรมดาน้ำในก๊อกเฮานี่ธรรมดานี่ล่ะจ้า เฮาเอามาเตรียมไว้นะจ้า ส่วนผสมของเฮาสิมีหยังส่วนผสมของเฮาใส่น้ำปลาจ้าน้ำปลาเด้อจ้าสิใส่รสใดก็ได้แต่ถ้าเกิดใส่น้ำปลาที่ว่าคุณภาพดีมันก็สิแซ่บเนาะจ้า อันนี้ฝ้ายสิใส่ถ้วยอันนี้เด้อจ้าถ้วยของหวานนี่ตวงเอาเด้อจ้า นี่จ้ะ ให้ได้ประมาณนี้เลยจ้ะ ประมาณถ้วยหน่อยนึงนี่เนาะ หลังจากนั้นจ้ะให้เฮามาใส่น้ำเกลือจ้ะใส่เกลือเนาะจ้ะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ1ช้อน2ช้อนจ้ะ แล้วก็ทำการคนจ้ะ อันนี้เฮาสิเอาไว้แช่ปลาเนาะจ้ะปลานี่เฮาใช้เวลา1คืนจ้ะในการแช่ หรือว่าที่ผู้ใดที่แช่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็แช่ได้จ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮาแตะซิมเบิ่งจ้ะ ให้มันได้พอดี อย่าให้มันเค็มหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าตอนเฮาไปปรุงรสอีกรสหนึ่งมันสิได้เข้ากันพอดีจ้ะ หลังจากนั้นเฮามาทำการเอาปลาลงเลยจ้ะ เอาปลาลงแช่เนาะจ้ะ เอาลงเลยไป ลงไปเลยจ้ะ ให้น้ำปลาน้ำเกลือนี่ท่วมปลาเด้อจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮาก็สิหมักไว้ประมาณคืนหนึ่งจ้ะ หมักไว้จั่งซี้ประมาณคืนหนึ่ง แล้วเฮาสิมาทำการปรุงรสอีกรอบจ้ะ แช่ท่วมน้ำไว้จั่งซี้เด้อจ้ะ ประมาณคืนหนึ่งจ้ะ แช่ประมาณคืนหนึ่ง เฮาก็มาทำการใส่ทัปเปอร์แวร์ หรือผู้ใดสิใส่หม้อใส่หยังก็ได้จ้ะ แล้วเฮาปิดไว้เนาะจ้ะ พักไว้คืนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนี้ เดี๋ยวหล้าสิพามาปรุงรสชาติจ้ะ แล้วพ้อกันเนาะจ้ะ กลับมาแล้วเด้อจ้า นี่จ้าปลาหลังจากที่เฮาแช่ปลาไว้หนึ่งคืนจ้ะ นี่จ้าสภาพปลาเฮาเนาะ สิได้จั่งซี้จ้ะ บัดนี้เฮามาทำการผสมเกลืออีกอันหนึ่งจ้ะ ตอนว่าเฮาสิแช่ปลาเนาะ ให้ปลาเฮาน่ากินน่าแซ่บจ้ะ มา มาจ้า มารอชมกันจ้ะ ส่วนผสมเฮาสิมีเกลือเด้อจ้ะ เทเกลือลงไปเลยจ้ะ เกลือนี่เป็นสิ่งหลักเลยจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ใส่การกะระยะ กะประมาณเอาเด้อจ้ะ สำหรับฝ้ายแล้วฝ้ายบ่มีสูตรตายโตเนาะจ้ะ บ่มีการตวง บ่มีการหยัง หลังจากนั้นใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ใส่มือเดียว น้ำตาลนี่ประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนนี่ล่ะจ้ะ ประมาณช้อน 2 ช้อน แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ หลังจากนั้น ผู้ใดมักสิใส่ชูรสก็ใส่เด้อจ้ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่จ้ะ สำหรับฝ้าย ฝ้ายสิใส่เนาะจ้ะ เพราะฝ้ายกินจ้ะ นี่จ้ะ ชูรสจ้ะ บัดนี้เฮามาทำการคนกันเลยจ้ะ ส่วนปลาที่เฮาแช่น้ำเกลือแล้ว บัดนี้เฮาเอามาล้างเด้อจ้ะ ล้างให้สะอาดเลยจ้ะ ประมาณสองน้ำจ้ะ นี่จ้ะ ล้างน้ำคาวเขาออกเนาะ ที่เขาออกมาจากน้ำเกลือเฮาน่ะจ้ะ น้ำแช่เฮา ทำการล้างจ้ะ อันนี้ล้างไปแล้วจ้ะ น้ำหนึ่ง ล้างให้สะอาดเลยจ้ะ หลังจากที่เฮาล้างแล้วจ้ะเฮาเอาน้ำมาคลุกจ้ะคลุกที่เฮาปรุงไว้นี่จ้ะเกลือน้ำตาลนี่จ้ะ คลุกจ้ะ อันนี้สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะอันนี้สูตรลาสิเฮ็ดประมาณนี้จ้ะลาเฮ็ดแล้วลาว่ามันแซ่บดีจ้ะก็เลยเอามาเฮ็ดอีกรอบจ้ะ อันใดให้มันลองแล้วเฮาว่ามันดีมันแซ่บเฮาก็เอามาแนะนำเสนอให้หมู่พวกได้รู้นำกันเนาะจ้ะ แล้วลุงจกเข้าไปเด้อจ้านี่จ้ะจกเข้าไปในขีบเพิ่นจั่งซี้ จกเข้าไปในขีบ ใส่เข้าไปจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะไปสู่โตเลยจ้ะ นี่จ้ะ เฮ็ดแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ เดี๋ยวเรามาชมก่อนตอนแล้วกันเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพอได้แล้วเราสิได้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เกลือพวกน้ำตาลมันสิอยู่ในนี่จ้ะ เสร็จแล้วเรามาทำการแพ็คจ้ะหรือว่าผู้ใดสิเอาใส่ตลับทัปเปอร์แวร์จั่งซี้ก็ได้จ้ะ แต่เกิดผู้ใดมีถุงก็ใส่ถุงคือกันจ้ะได้คือกันจ้ะ ส่วนหลาสิใส่ถุงเนาะจ้ะฝ่ายสิใส่ถุง นี่จ้ะ ใส่ปลาทูลงไป เรียงกันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ พอเอาซีลแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเฮาก็ปิดเลยจ้ะไล่ลมออกแล้วก็ปิดฝาจ้ะ นี่เนาะ แบบนี้จ้ะได้แล้วจ้ะ แล้วเฮาก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า ประมาณคืนหนึ่งจ้า แช่ตู้เย็นประมาณคืนหนึ่ง แล้วเฮาก็เอาออกมาทอดจ้า แล้วก็ส่วนที่เหลือนะจ้า เฮาก็เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซจ้า เอาไว้กินเป็นปีเลยจ้า แล้วก็รสชาติแซ่บ ถูกหลักอนามัยเฮา บ่ได้ใส่สารกันบูด บ่ได้ใส่อิหยังจ้า พอมันเป็นแล้ว แล้วสิมาทอดให้เบิ่ง แล้วสิมาชิมให้เบิ่งเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า มา มาจ้า บัดนี้เอาปลาทูออกมาจากตู้แล้วจ้า หลังจากที่เฮาแช่ไว้ในตู้ประมาณคืนหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้า ที่เฮาหมักเครื่องปรุงไปแล้วเรียบร้อย บัดนี้ฝ้ายก็สิมาทอดให้เบิ่งจ้า ทอดให้เบิ่ง การทอด ทอดจั่งใด ทอดให้เป็นตากิน ทอดให้มีรสชาติจ้า เดี๋ยวฝ้ายสิบอกวิธีทอดเด้อจ้า แล้วก็สิติดใจ อย่าลืมเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ คลิปต่อๆไปจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดต่อไปจ้า มา มาจ้า เฮามาทอดกันจ้า แล้วล่ะจ้า เฮาทอดแล้วแล้ว ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า รับรองเลยจ้า ผู้ใดอยากได้สูตรนี้เอาไปเฮ็ดขายเด้อจ้า แต่บ่ต้องทอดไหม้คือจั่งฝ้ายเด้อ เพราะว่าฝ้ายมักกินจั่งซี้จ้า สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ฝ้ายนำเด้อค่ะ ในช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า แล้วเฮามาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณจ้า